21อะไรอีกเนี่ย คุณหนูฟื้นสิเจ้าคะ ท่านเป็นอะไรไปนะเจ้าคะ ทำไมจู่ๆถึงเป็นลมล่ะ เอ๊ะ องค์รัชทายาทแย่แล้วเพคะ เกิดเรื่องแล้ว องค์รัชทายาทข้างในเกิดเรื่องแล้วเพคะ พระชายา ฮะหูหญิง เอ๊ะ ทำไมหมอนี่มาอยู่ที่นี่หรือว่า อ๋อ ในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงเพิ่งจะเป็นลมที่แท้ก็เป็นเพราะเขา เกิดอะไรขึ้น เจ้าบาดเจ็บหรือ อะ เกิดเรื่องบาดเจ็บ ข้าสบายดี ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ ไม่ได้บาดเจ็บ แล้วเกิดอะไรขึ้น พระชายาทรงทำร้ายคุณหนูของหม่อมฉันจนเป็นลมเพคะ อ๋อ จริงสิ คุณหนูหยวนเป็นลมล้มไป รีบตามหมอมาดูอาการเถอะ อ๋อ จุยอิง เจ้าไปตามหมอหลวงมา พะยะค่ะ องค์รัชทายาทหม่อมฉันมีเรื่องจะเรียนเพคะ ว่ามา เรื่องที่คุณหนูเป็นลมไปไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นฝีมือของมนุษย์เพคะ เมื่อครู่พระชายาและคุณหนูอยู่ที่หลังฉากกั้นห้อง ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดจู่ๆคุณหนูก็เป็นลมหมดสติไปเพคะ ร่างกายของคุณหนูแข็งแรงมาตลอด พระชายาต้องเป็นคนทำให้คุณหนูหมดสติแน่นอน องค์รัชทายาทโปรดตัดสินพระทัยด้วยเพคะ ฮะ ทำไมสาวใช้คนนี้ถึงพูดอะไรแบบนี้ล่ะ เห็นได้ชัดว่าคุณหนูของเธอต้องการทำร้ายฉัน แต่กลายเป็นว่าฉันที่ทำร้ายเธอหรอกเหรอ องค์รัชทายาทค่ะ เจ้าคือสาวใช้ของคุณหนูหยวนงั้นหรือ เจ้าชื่ออะไร หม่อมฉันอาเฮอเพคะ อ๋อ อาเฮอ เมื่อครู่เจ้าบอกว่าร่างกายของคุณหนูหยวนแข็งแรงมาตลอด แต่ข้าจำได้ว่านางเป็นลมหมดสติหลังถูกเข็มทิ่ม <laughs> สุดยอดเลย เหยียนจื้อเซี่ยงคิดจะลอกกับข้า แต่นึกไม่ถึงเลยว่าจะได้เจอกับองค์รัชทายาทที่มองออก แต่ว่า แบบนี้เขามีเสน่ห์มากจริงๆ เอ๊ะ นี่ ชิงวี่ตงคิดอะไรอยู่ มีสติหน่อยสิ เรื่องนี้คงเป็นเรื่องเข้าใจผิด รีบให้หมอมาตรวจอาการเถอะอาเฮอ ข้าเห็นว่าเจ้ากำลังปกป้องเจ้านาย ข้าจะไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเจ้า แต่ว่า หากต่อไปเจ้ายังพูดอย่างหุนหันพลันเล่นและใส่ร้ายพระชายาอีก ข้าจะไม่มีวันอภัยให้เจ้า ฮูหยิง ที่จวนมีพ่อครัวคนใหม่มาจากเจียนหนาน ทำ ติ่งซำอร่อยมาก ข้าจะพาเจ้าไปชิมดีหรือไม่ ทำไมจู่ๆถึงแสดงท่าทีแบบนี้เนี่ย ข้าจัดการเอง ข้าแข็งแกร่งกว่าท่าน คุณหนูหยวนตัวเบา ข้าสามารถ อุ้มนางได้ แต่ว่าพระชายา เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ ยอมนางเลยจริงๆ ฮะ ผู้หญิงคนนี้มาอุ้มข้าหรือ ไม่ได้นะ เอ๊ะ มาหม่อมฉันทำความเคารพองค์รัชทายาท เอ้ยจุดประสงค์ชัดเจนเกินไปแล้ว อะเวียนหัวมากเลยอะ อะ ลงไปตรงๆเลยเหรอ สุดยอด ระวังเจ้าค่ะ ข้าจะเชื่อ ข้าจะไม่เชื่อหรอก ว่าความสัมพันธ์ของพวกเจ้าจะยังเหมือนเดิม อะ โอ้ย องค์รัชทายาท เหมือนว่าคุณหนูหยวนจะหายดีแล้ว เช่นนั้นก็ไม่ต้องตามหมอแล้วล่ะ โอ้ย เจ้าทำอะไรนะเบาหน่อยสิ เบาๆหน่อย ไป หน่อยให้ตายสิ ล้มเหลวอีกแล้ว ข้าไม่เชื่อหรอกว่าครั้งหน้า เจ้ายังจะปกป้องนางได้ เลี่ยงเซี่ยง ทำไมจู่ๆถึงดึงข้าออกมา ข้ายังอยากดูการแสดง เพราะว่าการแสดงยังไม่จบเลยนะ อะไร ทำไมมองข้าเช่นนั้น เจ้าไม่โกรธหรือ อะโกรธ ทำไมข้าต้องโกรธล่ะ ข้าเกือบจะไม่อุ้ม โอ้ยไม่ใช่สิ ข้าเกือบจะไปอุ้มนางแล้ว ในใจเจ้าไม่มีความโกรธเลยสักนิดหรือ ไม่โกรธ ทำไมต้องโกรธด้วย ทำไมต้องโกรธ มีอะไรให้ข้าต้องโกรธล่ะ เฮ้ย จริงๆเลย ยอมเจ้าแล้ว เจ้า ข้าทำไมหรือ เจ้าอยู่ใกล้ข้าเกินไปแล้ว นี่ เออ อา ตอนที่ 22 เด็กๆ องค์รัชทายาทและพระชายาทรงตบน้ำ ฮัทชิวเอ้ย เลี่ยงเซี่ยงเอ้ย เจ้านี่มันจริงๆเลย ตัวเองจะล้มลงไปก็ช่างสิ ยังจะดึงข้าลงไปอีกฮะฮัทชิว ฮูหญิง ท่านไม่ได้มีไข้ใช่หรือไม่เพคะ ให้หม่อมฉันเชิญหมอให้หรือไม่ เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ก็แค่ตกน้ำเท่านั้นไม่ตายหรอก ป้องกันไว้ก็ดีนะเพคะ ให้ฉันเข้ามาดูอาการหน่อยเถอะเพคะ ไม่เป็นไร เจ้าไปดูหน่อยว่าสิว่าเตี้ยนเซียนเป็นเช่นไรบ้าง ร่างกายเขาอ่อนแอกว่าข้ามากนะ พระชายาหม่อมฉันได้ยินว่าท่านไม่ระวังจึงตกน้ำจึงมาเยี่ยมเพคะ ฮูหญิงอย่าทรงเรียกองค์รัชทายาทด้วยชื่อสิเพคะ หากมีคนได้ยินท่านจะ พระชายาทรงดีขึ้นหรือยังเพคะ ดีขึ้นแล้ว ร่างกายของคุณหนูหยวนอ่อนแอ ทำไมไม่พักผ่อนให้เพียงพอมาหาข้าทำไมหรือ เมื่อครู่เพิ่งกลับมาจาก หาหมอหลวง ได้ยินว่าพระชายาทรงตกน้ำจึงรับยาสองชนิดมาจากเขาเกรงว่าพระชายา จะประชวรเพคะ อาเฮอ นำมาสิ หม่อมฉันถามหมอแล้วเพคะ หมอหลวงบอกว่า หากท่านเสวยแล้วปักเป่าความเย็นในร่างกายและจะไม่มีไข้เพคะ ชุนเซี่ย เจ้านำยาไปต้มแล้วให้พระชายาดื่มเถอะ เจ้าค่ะ คุณหนูหยวนให้คนของข้าไปอย่าง เชี่ยวชาญเลยนะ ที่ไหนกันเล่าเพคะ หากไม่ใช่เพราะสุขภาพของหม่อมฉัน หม่อมฉันจะต้มยาและนำมาให้พระชายาแน่นอน เช่นนั้นหม่อมฉันจะไม่รบกวนพระชายาพักผ่อนแล้วเพคะ คุณหนูหยวนก็เห็นแล้ว ตอนนี้กลับไปเถอะ ข้าจะพักผ่อนแล้ว คุณหนู ถ้าไม่ได้ใส่บางอย่างลงไปในยาสองหอนนั่นใช่หรือไม่เพคะ ใส่แล้วอย่างไรล่ะ ของในท่านพวกนางตรวจไม่พบอะไรหรอ แต่หากองค์รัชทายาททรงสงสัยว่าท่านเป็นคนทำ เช่นนั้น แม้ว่าเขาจะตรวจสอบ เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร วางใจเถอะ ผู้หญิงยานี่ ทิ้งไปเถอะ แต่หม่อมฉันกลัวว่าท่านจะมีไข้นะเพคะ ยานี้ไม่สามารถแก้อาการไข้ของข้าได้ ยานี่เป็นยาพิษที่จะทำให้ข้าตาย ฮะ อะไรนะเพคะ ในนี้คือยาพิษหรือ เจ้าไม่เคยได้ยินประโยชน์นี้หรือ เอาอกเอาใจคิดจะทำดีหวังผล ข้าไม่คิดว่านางจะใจดีนำยามาให้ข้าหรอกนะ คุณหนู ยานี่จะไม่ฆ่าคนใช่หรือไม่เจ้าคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในจวนรัชทายาทค่ะ วางใจเถอะ แค่สั่งสอนนางเท่านั้น ยานั่นจะทำให้นางรู้สึกมีความสุข โอ้ นี่คงเป็นยาชนิดหนึ่งที่ทำให้คนคลุ้มคลั่งสินะหยวนจื้อเซี่ยงไม่ช้าก็เร็วจะเป็นภัยแต่ว่าเลี่ยงเซี่ยงไม่ได้ไล่เธอออกไปแม้จะสั้นปัญหาไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรหรือเปล่า ตอนแรกว่าจะจัดการเธอสักหน่อยแต่เลี่ยงเซี่ยงไม่ลงมือดังนั้นก็อย่าเพิ่งลงมือเลย ฉันจะรอดูว่าเธอคิดจะทำอะไร พระชายาทรงเป็นเช่นไรบ้างเพคะ ขอบคุณยาของคุณหนูหยวน ตอนนี้ข้ารู้สึกดีขึ้นมากเลย พระชายาไม่เป็นไรก็ดีแล้วเพคะ เป็นไปได้เช่นไร เห็นได้ชัดว่านางกินยาไปแล้วทำไมถึง เช่นนั้นข้าวิ่งต่อก่อนนะ กลับมาแล้ว จะมาเรียนปักผ้ากับคุณหนูหยวนขอตัว หรือว่า อยากจะมีปัญหา คุณหนู ไป กลับไปก่อน ค่อยคุย อาเฮอมานี่ คุณหนู กินมัน หากอาเฮอไม่มีปฏิกิริยา นั่นก็แปลว่ายาถูกคนจัดการแล้ว หากมี ก็แปลว่า พระชายาไม่ได้ดื่มมันหรือ แต่ว่าพระชายาก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลย ด้วยสติปัญญาของนางทำไมถึง เอ๊ะ ตอนที่ 23เกิดอะไรขึ้น เหมือนว่าจะเป็นเสียงของคุณหนูหยวนนะเพคะ ช้าก่อน นั่นเป็นแขกของจวนเรา ไปเชิญองค์รัชทายาทก่อน แล้วไปดูด้วยกัน เพคะ อาเฮะอาเฮะเจ้ามีสติหน่อย องค์รัชทายาท ช่วยด้วยเพคะ เฮ้ยผู้หญิงคนนี้สุดยอดจริงๆ เฮ้ยทหารเป็นคนเปิดประตู แต่เธอสามารถจู่โจม องค์รัชทายาทได้อย่างแม่นยำ เอ๊ะ องค์รัชทายาททรงเป็นอะไรหรือไม่พะยะค่ะ ไม่เป็นไร พระเจ้าช่วย คุณหนูหยวนได้รับบาดเจ็บ ฮือฮือจู่ๆอาฮ่าก็คลุ้มคลั่งหม่อมฉันกลัวมากเพคะ องค์รัชทายาทรีบอุ้มนางกลับไปพักผ่อนเถอะ พระชายา เมื่อครู่เจ้าบอกว่าให้ข้าอุ้มนางกลับไปพักผ่อนหรือ ใช่แล้ว เจ้านั่นแหละ ข้ามีฐานะเป็นองค์รัชทายาทผู้สง่างาม จะลดตัวลงไปได้เช่นไร ผู้หญิงคนนี้มีสติสัมปชัญญะดีหรือไม่ ให้สามีของตัวเองอุ้มคนอื่นหรือ เฮ้ เช่นนั้นก็รีบอุ้มนำกลับเธอ แม้หยวนจื้อเซี่ยง จะทำตัวเหมือนปีศาจแต่อาการบาดเจ็บของเธอดูเหมือนจะไม่ใช่ของปลอม ยังไงซะ เธอก็เป็นแขก ของจวนรัชทายาทถ้ามีอะไรผิดพลาดคงไม่ดีต่อองค์รัชทายาทแน่ อีกอย่าง เธอก็ทำแบบนี้อยู่บ่อยๆ ทำอะไรไม่ได้ ฉันต้องหาโอกาส ทำความ จากการเธอยิ่งไปกว่านั้น คลื่นที่ห่มชักษานี้องค์รัชทายาทของฉันคงไม่ขาดทุนหรอกนะ เจ้าแน่ใจหรือ ว่าจะให้ข้าอุ้มนางกลับไป แน่นอน พระชายาได้โปรดหยุดดัดเธอ สิ่งสำคัญคือต้องช่วยชีวิตผู้คน ไม่ต้องสนใจว่าข้าจะคิดเช่นไร เช่นนั้นข้าจะทำตามความต้องการของพระชายา อ่ะข้านี่ใจกว้างจริงๆ ช่วยเจ้านายโง่ๆของข้าด้วย วันต่อมา ชุนเชี่ย เพคะ คุณหนูหยวนดีขึ้นหรือยัง ไม่แน่ใจเพคะ แต่ลือกันว่าองค์รัชทายาททรงอยู่เป็นเพื่อนนางทั้งวัน อ๋อ อยู่เป็นเพื่อนทั้งวัน เพคะ ไม่เหมือนนิสัยของเขาเลย คงจะถูกหยวนจื้อเซียนจัดการแล้วสินะ สองคนนั้น ไม่สิไม่สิไม่สิ เลี่ยงเซียนไม่โง่ขนาดนั้นหรอก มองยังไงก็มองออกว่าเธอแสดง ฉุนเซี่ย อยู่นี่เพคะ เราไปดูกันเถอะ เพคะ ดีจริงๆที่พระชายาทรงเลิกคิดได้แล้ว ขอบพระทัยองค์รัชทายาทที่หลายวันมานี้ทรงดูแลหม่อมฉัน จื้อเซียน รู้สึกขอบคุณมาก ขอให้พระองค์ไม่ทรงเหินห่างกับพระชายาเพราะจื้อเซียนนะเพคะ ไม่หรอก แค่คนไม่สำคัญคนหนึ่งเท่านั้น จะมีความเหินห่างได้เช่นใด ชุนเซี่ยข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายกลับก่อนนะ เอ๊ะ เจ้านำอาหารบำรุงเข้าไปเถอะ ไม่ต้องบอกว่าข้ามาที่นี่ด้วยตัวเอง เฮ้3 วันต่อมา เฮ้ย จากวันนั้นเป็นต้นมา เลี่ยงเซียนก็ดูเปลี่ยนไป เขาปฏิบัติต่อหยวนจื้อเซียนอย่างดี แต่ทำตัวเย็นชากับฉัน พูดตามหลักแล้วไม่ค่อยเป็นแบบนี้ ไม่ควรเป็นแบบนี้สิ ด้วยสติปัญญาของเลี่ยงเซียง ก่อนหน้านี้ยังเห็นได้ชัดว่าได้คะแนนเต็ม ไม่สิ พวกเขาสนิทสนมกันก็ดี ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน แต่ว่าทำไมฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยนะ เห็นได้ชัดว่าฉันให้เขาไปเอง หรือว่าเป็นเพราะ2 วันนี้เลี่ยงเซียนเย็นชากับฉันดังนั้น ท่านพี่ก็มาผ่อนคลายเหมือนกันหรือเพคะ อ่ะคุณหนูหยวนฟื้นตัวเร็วมากเลยนะ มีองค์รัชทายาททรงคอยดูแลเอาใจใส่ จื้อเซียงจึงฟื้นตัวได้เร็วเพคะ อ๋อ ที่จริงแล้วการป้อนโจ๊กด้วยมือของตัวเองเป็นความโปรดปรานที่ไม่มีใครได้รับ <laughs> องค์รัชทายาททรงเคยป้อนท่านพี่หรือไม่เพคะ เช่นนั้นจื้อเซียงคงเป็นคนแรก ดี คนแรกของจวน แต่น่าเสียดาย เสียอยู่อย่างเดียว คุณหนูหยวนไม่ใช่พระชายา มิเช่นนั้นหากเป็นสามีภรรยาที่รักกันอย่างดูดดื่ม เคียงคู่กันทุกชาติไปก็คงจะน่าอิจฉามาก เจ้าคิดว่าตำแหน่งของเจ้ายังจะนั่งอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ยอมรับแล้วสินะ คุณหนูหยวนจริงจังกับตัวเองมากเกินไปหรือไม่ หากก่อนนี้ข้าไม่คิดว่าเจ้าเป็นแขกของจวนรัชทายาท เจ้าคิดว่าองค์รัชทายาทจะทรงดูแลเจ้าหรือ ฮะ จริงจังกับตัวเองมากเกินไป เกรงว่าจะเป็นเจ้ามากกว่า2 วันนี้องค์รัชทายาททรงดูแลเอาใจใส่เจ้าหรือ เจ็บเปรต จนถึงตอนนี้ข้าไม่กลัวว่าท่านพี่จะรู้ ชุดที่ข้ามอบให้ท่านพี่ที่จริงแล้ว ใช้มือและเท้าสัมผัส ข้าอยากทดสอบท่าทีที่องค์รัชทายาททรงมีต่อข้า ผลลัพธ์คาดไม่ถึงจริงๆแต่ว่า ในมุมของฉันยังเชื่อใจเลี่ยงเซี่ยงวันนั้นไม่เชื่อ วันนี้ก็จะไม่เชื่อ วันนี้ต่างหาก วันนี้ต่างจากวันนั้น หากตอนนี้ข้าเรียกองค์รัชทายาทว่า วันนั้น ที่เป็นลมหมดสติเป็นเพราะท่านพี่ เขาจะทำเช่นไรกับท่านพี่กันนะ ตามใจเจ้าสิ เออหากเรื่องก็ส่งผลกระทบต่อท่านราชครู เจ้าพูดอะไรนะ เจ้ารู้หรือไม่ อำนาจของตระกูลข้าเสกสรรปั้นเทคได้ เจ้าจะยังตามใจข้าหรือไม่ ข้าขอเตือนเจ้า เจ้าเป็นปีศาจอยู่ในจวนนี้ ข้าจะเส้นทำเป็นปิดตาข้างหนึ่ง แต่ห้ามแตะต้องพ่อข้า เจ้าพูดอะไร ฮึ แล้วอย่างไรล่ะ กับเจ้าที่เป็นพระชายา ที่ไม่เป็นที่ทรงโปรด เจ้าจะทำอะไรข้าได้ ข้าจะบอกให้เจ้านะ ตำแหน่งพระชายาของเจ้า ข้าต้องได้มาแน่ๆส่วนพ่อเจ้า ข้าก็จะไม่มีวันอ่อนโยนด้วย ข้าไม่เคยเห็นใครไร้ยางอายเท่าเจ้ามาก่อน ปล่อยข้า เอ๊ะพระชายา ไม่นะ เด็กๆ รีบช่วยคน องค์รัชทายาทองค์รัชทายาทช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะ องค์ เจ้าทำอะไร